สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งโครงการเราชนะนะครับ เขาจะแบ่งกลุ่มที่สามารถที่จะรับเงินเยียวยานะครับ จากสถานการณ์โควิดนะครับ เป็นทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ โดยนะครับทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยเท่ากันนะครับ คือเป็นมูลค่า เจ็ดพัน บาทนะครับ ทีนี้รายละเอียดของทั้ง สาม กลุ่มจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับกลุ่มแรกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนจนนะครับ ซึ่งมีปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านรายนะครับ กลุ่มนี้นะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะได้รับเงินเป็นรายสัปดาห์นะครับ ต่อเนื่องเป็นเวลาทั้งหมด แปด สัปดาห์นะครับ จนกว่าจะครบจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ โดยนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยในจำนวน เจ็ดพัน บาทนี้นะครับ จะรวมกับเงิน เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย บาทที่ได้รับอยู่แล้วในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อเดือนไปด้วยนะครับ โดยนะครับคุณจะได้รับเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ เจ็ดพัน ที่ทางรัฐบาลให้มานะครับ จะถูกรวมกับก้อนเดิมที่คุณเคยได้อยู่ เจ็ดร้อย แปดร้อย เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็คือคุณต้องหักลดหย่อนกันไปนั่นเองว่าใครเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ต่อเดือนเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็คือโอนให้ต่อเนื่องเนี่ยทั้งหมด แปด สัปดาห์นะครับ แต่ละคนเนี่ยก็ลองหักลบกันดูนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ จำนวน สิบห้า ล้านรายนะครับ และผู้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน หนึ่งจุดห้า ล้านรายนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ ที่ลงทะเบียนแล้วจะได้นะครับ เขาจะต้องมีการพิจารณาคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ก็คือคุณสมบัติกลุ่มคนที่จะไม่ได้นะครับ จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ก็คือคนที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วต้องไม่เป็นราชการนะครับ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ หากเป็นข้าราชการนะครับ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ไปนะครับ สองก็คือต้องไม่เป็นผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดราชการนะครับ สามก็คือต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ ก็คือพนักงานประจำนั่นเองนะครับ สี่ก็คือมีเงินได้ไม่เกิน สามแสน บาท ในปีพศในปีภาษีเนี่ยของปี หกสอง นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ โดยนับย้อนหลังเนี่ยไปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสอง นะครับ ซึ่งนะครับผู้ที่อยู่ในกลุ่ม สอง นี้นะครับ จะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ เพื่อให้กดยืนยันสิทธิ์นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ หมายความว่าลงทะเบียนเอาไว้ที่เบอร์ไหนนะครับ ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส เพื่อกดรับยืนยันสิทธิ์นั่นเองนะครับ โดยนะครับกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เป็นรายสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น แปด สัปดาห์นะครับ เป็นในวงเงินเนี่ย เจ็ดพัน บาทนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ โดยจะเริ่มเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มที่ไม่มีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รวมไปถึงไม่เคยลงทะเบียนตรงนี้เลยนะครับ ไม่เคยลงทะเบียนเราชนะเลยนะครับ สามารถที่จะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอทคอม ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนลงแล้วจะได้นะครับ เขาก็ต้อง พิจารณาอยู่ดีนะครับ ว่าคุณเนี่ยไปเข้าข่ายคุณสมบัติของข้อที่สองหรือข้อที่หนึ่งอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้อ่ะซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ โดยนะครับเขาจะเริ่มโอนเงินให้เนี่ยวันแรกก็คือ สิบแปด กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับเข้าใจว่าแอปพลิเคชันที่เขาให้นะครับ น่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในการใช้จ่ายเงินนะครับ น่าจะเป็นแอปเป๋าตังเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้อ่ะก็ ใครนะครับอยู่กลุ่มไหนนะครับ ก็ลองพิจารณาดู ก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็คือทั้งสามกลุ่มนี้นะครับ เงินที่ทางรัฐบาลให้มาช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะ เบิกออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ จะต้องใช้จ่ายผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่าใช้บัตรสวัสดิการในการรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับ ตรงนี้โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ